ใครรออยู่กดได้เลยครับราคาดีมากนะสามเก้าสองไม่เห็นราคานี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ อันเนี้ยมันตกชิ้นหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบนิดๆเองนะจากปกติสามร้อยเก้าสิบถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
มันคือตลับใหญ่นะครับ สิบเอ็ดจุดห้ากรัมนะสิบเอ็ดจุดห้ากรัมเยอะนะราคาดีมาก
เยอะนะ
จริงๆแล้วใครอยากได้พับเพิ่มตอนนี้มันไปอยู่ที่ตะกร้า เอ่อ
ครับตอนนี้อยู่ตะกร้าตะกร้า
ตะกร้าห้านะครับราคาถูกเหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตกชิ้นละสี่สิบบาท
อ่ะใช่ค่ะ
ปกติหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะใครจะกดกดได้เลยราคานี้คือเป็นราคาที่ เอาจริงก็ถูกที่สุดตั้งแต่ขายมาแล้วของปีนี้ครับอันนี้ถูกมากไม่ถึงสองร้อยบาท และเหลืออีกแค่สี่นาทียี่สิบวินะ
มีคนรอ cushion ค่ะพี่พีท
โอ้ cushion ก็ถูกมาก
cushion สองตลับแถมกระเป๋าด้วย
ฮะ ได้เท่าไหร่
cushion สองตลับแถม
ห้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแป้งใครจะกดกดเลยนะสี่นาทีสุดท้ายนะครับสี่นาทีสุดท้ายของแป้งนะเบอร์หนึ่งผิวขาวเบอร์สองขาวเหลืองและเบอร์
พักเลย
ตกชิ้นละร้อยเก้าสิบหกบาท
สามผิวสองสีนะครับ
ได้กระเป๋าด้วยนะคะ
ได้กระเป๋าด้วย cushion สองอันได้กระเป๋าด้วยนะตกอันละ
ต้องค่ะ
ร้อยเก้าสิบหกบาท
ใช่
หารรวมกระเป๋านะแม่
ทุกคนสามนาทีสุดท้ายนะของแป้งตลับใหญ่หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
คนลุกอะ
กดได้เลยกดได้เลย
มีอะไรผิดพลาดใช่ปะ
วันนี้เจ้าของไม่มาราคาก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ
ออกไม่มาราคาถูกครับ
แต่ถูกมากถูกมากจริงรอบเนี้ย
รอบหน้าไม่เจอเซตนี้แล้วนะคะ เจอเซตโดน
ทำไมรอบนี้ได้ถูกจังอะประทับใจอะ
เนี่ยเพื่อพี่พีทเลยค่ะ
กดเยอะๆนะครับเขาเขาให้จริงๆรอบนี้ราคาคือถ้าใครซื้อทุกครั้งอะตามไลฟ์ทุกครั้งจะรู้ว่ารอบอย่างรอบเนี้ยเรียกว่ารอบถูกมากไม่รู้ทำไมถึงถูกได้ขนาดนี้
จริง
จริง
แต่ปกติไม่ใช่ราคานี้นะตอนแรกที่เราบอกว่าถูกๆอ่ะก็สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบนะ
จริง
ใช่
นี่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาท
ราคานี้ไม่ได้เห็นมาแบบ
นานแล้วนานมากครึ่งปีละ
จริง แล้วใครกดรอบรอบแบบราคาสามร้อยเอ๊ะสามร้อยสี่สิบทันนี่คือว้าวเวอร์
สามนาทีสุดท้ายนะ
ตอนนี้คูปองสามสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้กำลังจะเหลือสองนาทีแล้วนะครับ
เหลือเท่าไหร่ละ
สามนาที
ตอนนี้เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหลือคูปองยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะตอนนี้นะ
โอ้ยหายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะอืม
เหลือคูปองแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากของที่มีนะครับ
โอ้โห ยอดเยอะไวมาก
กดได้เลยกดได้เลย
เพราะราคามันสะดุ้งชิง
cleansing cleansing พี่พีทค่ะ
ถูกมากเดี๋ยวขายให้ราคานี้จะอยู่กับเราไปตลอดใช่ไหม
สอง ไม่ค่ะช่วงนี้
ไม่ครับ แค่ช่วงต้นชั่วโมงนะครับ
ทุกคนตอนนี้มัน
ช่วงนี้แค่นี้หมดเลย
flash sale ทุกตะกร้ามันเลยได้ราคานี้นะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนกดได้เลยจริงๆราคาดีสุดๆอยากได้อะไรบวกอะไรกดไปเลยนะครับ
ใช่
ต้องมีใครนินทาฉันแน่ๆเว้ย ฉันฮัดชิวหลายรอบอะแล้วฉันมันจะฮัดชิวอีก
บางทีอาจจะป่วยแม่ก็เลยพักผ่อนน้อย
ทางขวามือเลยค่ะ ทางขวามือเลยค่ะ
แต่หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ
หรอ
ทุกคนครับ
อยู่ในใจ
สองนาทีสุดท้ายของแป้งตลับใหญ่นะอีกสองนาทีนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูอย่างอื่นกันแต่กดได้เลยเพราะว่า
คนในไลน์นี่แหละ
อันนี้ฮอตค่ะ
อะไรครับ
โปรเปิดใจที่เคยมาขายที่แก้มบุ๋มกับพีทไลฟ์ครั้งแรกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้เหลือร้อยเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
อ๋อจำได้จำได้ แต่
ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคือตอนนี้มันถูกทุกตะกร้าจริงๆนะครับมันมีรองพื้นที่เป็นซองบวกกับแป้งอันเล็กอะราคา
ใช่ค่ะ ไม่ได้โม ไม่ตัดไม่ได้เลยนะ
สองอันร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทอะถูกมากแต่ว่า
ตัดไม่ได้เลย
ปกติแป้งตลับเล็กก็สองร้อยสิบเก้าบาทรองพื้นซองหกสิบเก้าบาท
ถูกต้องค่ะ
นี่ลดไปเท่าไหร่
ต้อง กดได้เลย
เยอะ
อีกแค่หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิสุดท้ายนะ จะบอกว่า คิวคุยกับใคร
เฮ้ยอะไร
เอ้
เห็นเหรอ
ย
เออเขาบอกว่าคนข้างหลังคนข้างหลังนั่งคุยยิ้มน้อย
ตอนนี้เหรอ อ๋อ
ปักหมุด
ยิ้มใหญ่
อ๋อ
อยู่ปักหมุด
นี่ไม่ใครอ่ะ
ทำเป็นนั่งนิ่ง
อ๋อ
ปักหมุดอยู่เห็นไหม
มีความรัก
ยอดมันดีวันนี้
เออ
คือมันไม่เหนื่อยเลยดีเจ้นะคะ
ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้
อย่าแซวอย่าแซวอย่าแซว
เห็นไหม
เหลือเชื่อ แล้วเมื่อกี้พอฉันบอกให้ถ่ายคลิปวิดีโอบอกว่าตั้งใจทำงานตรงนี้ก่อน
แม้แต่หนูปักหมุดอยู่เมื่อกี้เราเพิ่งเริ่มต้น
ฉันเห็นพี่พีเป็นคนนั่งปักหมุด
เขาบอกว่า
หนูก็โอ้โห
ผิงผิงกลับมาจากจีนก่อนเขาชื่อผิงผิงนะครับ
คนในไลฟ์คิดว่าหนูไม่ทำงานและ
เออ
เขาเขาบอกว่า
เออติดตามอยู่นะคะ
จะบอกว่าผู้ผู้ชายจีนคุยกับเขาเขาบอกให้เรียกเขาว่าน้องผิงผิง
ว้าว น้องผิงผิง
จากชีสเค้กสู่
<laughs> ขนมผิงอ่ะทำไมถึงเป็นผิงผิงอ่ะ
ถิงถิง
ผิงผิง
ถิงเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเป็นชื่อฉี
อ๋อ ร้านน้ำเต้าหู้
เพราะว่าชื่อ ไอ คิว แล้วสลับไป คิว ไอ อ่านว่าฉี
อ่า
สี่สิบวิสุดท้ายนะใครจะเอาแป้งตลับใหญ่ในราคาสามร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับ
มีความ
อายไลเนอร์ไม่มีของแล้วค่ะ
สามสิบวิสุดอุ้ย
สามสิบวิสุดท้ายจริงๆกดได้
ไลเนอร์หมดแล้ว
คนกดเยอะมาก
เลย กดได้เลยเพราะว่าราคานี้ดีจริง
อายไลเนอร์จากดีเซ่ไปแล้ว
ลาก่อน
ไปแล้วใช่ปะดอทดิสคอนแล้วใช่ปะ
ดิสคอนเรียบร้อยค่ะ
จริงปะเนี่ยหน่อยอ่ะ
ทุกทุกคนยี่สิบวิสุดท้ายนะใครกดลงตะกร้าได้จ่ายเงินเลยนะเพราะว่าราคานี้เป็น flash sale บวกคูปองต้นชั่วโมงนะ
จริงค่ะ
มันไม่ค่อยมีราคานี้ตอนนี้ อ้าวเก้าวิสุดท้ายแล้วแปด
ว้า
เจ็ด
เจ็ด
หก
หกห้า
ห้า
สี่สามสองหนึ่ง
สี่ สาม สองหนึ่งศูนย์
ราคาเด้งเลยนะคะ
เห็นไหม
โอ้เป็นพันหนึ่งแปดสิบ
เรียบร้อย
ตอนนี้เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้ว
อ๋อสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ไซส์ใหญ่ทั้งสองอันครับราคาเมื่อกี้ถ้าใครกดได้
สองร้อยสามสิบเก้าบาทต่อชิ้น
ค่ะ
ต่อไปเรารันตะกร้าไหนดีคะ
เราไปตะกร้า cushion ขอ flash sale cushion ได้ไหม
ใช่ คนนะ
cushion อันไหนดีคะหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมคะ
ขอ cushion เพิ่มได้ปะ
ใช่
ได้เลยค่ะ
ราคาดีมาก
ทำแบบเลิศอะ
เอาแบบเลิศอ่ะ
ทำแบบพี่พีไม่ต้องรอกว่าลองขออะ
ขอ ขอแบบ
นี้
flash sale cushion ตะกร้าเดียวเดี๋ยวจะเอา
พี่จง
cushion มาต่อ
หมายถึงว่าใส่อันเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นตะกร้าเป็นตะกร้าเดียว
ของชาลีนเพิ่มได้ไหม
สิบนาทีได้ไหม
อ่าได้
ห้านาทียังไม่ทันพูดเลย
อืม
ตอนนี้ตอน
ขอโทษพี่พีด้วยค่ะ
แล้วพี่บีพูดช้าเธอไม่ให้ห้านาทีอ่ะ
ใครให้พีน่ะอยากได้กระเป๋าแบบพีชจังเลยทำไมพี่มีกระเป๋าของตัวเองคนเดียวอ่ะ
พี่ได้มามีคนให้มา
ไม่กระเป๋าอ่ะ
ตัวเนี้ยเหรอ
อืมทำไมไม่มีของบุ๋มบ้างอ่ะ
ก็กลัวน้องเปื้อนไง นี่บุ๋มพี่ให้บุ๋มไปก่อนก็ได้เดี๋ยวให้กระเป๋าไปก่อน
แล้วกระเป๋าที่เหมือนดี
ทุกคน
ไอ วาย
ถ้าวันนี้ยอดได้เดี๋ยวจะหาอะไรมาเล่นให้ดู
เหมือนห่อปกหนังสือ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
นี่ รอแป๊บนึงนะคะ
เราเรากำลังจะไปที่ cushion
<laughs> เรากำลังจะไปที่ขนมหวาน
แต่เราอธิบาย cushion ก่อน คือ
แต่อธิบาย cushion ก่อนก็ได้
cushion เป็นผลิตภัณฑ์ที่เปิดตัวเมื่อตุลาคมปีที่แล้วถูกใช่ไหมถูก
ใช่ค่ะพฤศจิกายนค่ะหนึ่งพฤศจิ
November หนึ่ง
หนึ่งพฤศจิกายน สิ้นเดือนตุลาคมนะครับ
จริง
แล้วก็เป็น cushion ที่เนื้อเนียนมากแต่ว่า
อู้ อู้
cushion จะต่างกับแป้งนิดนึงตรงที่ cushion มีสี่เบอร์นะ cushion มีสี่เบอร์ครับ คือถ้าใครใช้แป้งเบอร์อะไรให้บวกหนึ่งเบอร์แต่เบอร์แรกสุดของ cushion ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันคือตัวที่เป็นผิวขาวแบบ แบบผู้หญิงจีนอ่ะคือขาวจั๊วเลย
น้องบุ๋มอย่าไปยุ่งกับพี่
ถ้าใครชอบโทนแบบสาวจีนที่แบบขาว ขาวมากๆขาวมากๆแบบขาวจั๊วขาวแบบหลอดนีออน
ข่าวแบบพี่พศอ่ะ
อ่ากดเบอร์หนึ่งได้
ตัดเหรอ
แต่ว่าถ้าใครใช้แป้งแล้ว happy อยู่แล้วกับสีให้บวกหนึ่งเบอร์
ใช่
ใช้แป้งเบอร์หนึ่งให้
ใช่
cushion เบอร์สองแล้วก็ไล่ไป อย่างนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่า cushion เขามีนวัตกรรม เอ็กซ์ ไฟ ถูกไหมเอ็กซ์
ถูกต้องค่ะ
ไฟ
แม่ใช้เบอร์เบอร์เบอร์ศูนย์ก็ได้เอ้ยเบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์หนึ่งหรือ
เรียบเนียนเรียบเนียน
แอบสลิไฟมาก
เบอร์สองเลยค่ะ
ตัว packaging สวยมากแล้วก็เป็น cushion ที่รีวิวดีมากๆหนุ่มจีนขาวไหม
หนุ่มจีนข่าวไหม
คุณคิว
คิว
สุด
มีคนเคยเห็นหนุ่มจีนยังครับ
อุ้ย
ทำไมต้องเขินขนาดนั้นคิว
ๆหา
โอ้สะดุดไปหมดเลย
หนูแค่สงสารพี่จุ๋มมันร้อน
เดี๋ยวก็มา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
อุ้ยแฟนเซล
ฝุ่นมันปลิว
flash sale แบบสองตลับนะครับแบบสองตลับมายังเอ่ย
อะไรอะไร
จะบอกว่าปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
ปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ ต่อตลับนะครับขายตามร้านพวก beauty ก็ สี่ร้อยเก้าสิบ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น flash sale ให้
ค่ะ
ขึ้นหรือยังครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ชุดหนูซื้อนานแล้วอะแม่
ราคา flash sale ทุกคนต้องตกใจแต่ว่า cushion ดีมากจริงๆอยากได้แบบคำรีวิว
วันนี้หนูใช้เบอร์สองด้วย เบอร์เท่าพี่บุ๋ม
คือ cushion ตัวนี้รีวิวดีมากถ้าไปดูใน ในตัวร้านค้าเขาเนาะไปกดดูรีวิวแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
cushion ที่ beauty blogger ชอบ
ใช
ใช่แล้ว
่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ขายอยู่ที่ร้าน beauty แทบทุกที่นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่นั่นจะสี่ร้อยเก้าสิบ
หนูใช้เบอร์สอง
หลบกล้องก่อน
แล้วพับเพิบเขาดูดิ ด้วยความแบบว่าออกแบบมาเห็นปะมีความแบบว่าให้เข้าร่องเข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งต่างๆได้ดีด้วยนะคะแล้วพับเขาก็คือ คือมันดีอ่ะเนี่ยแล้วมันนิ่มหน้าเห็นปะ
ค่ะทรงหยดน้ำ
ไป มายังเอ่ยเดี๋ยวนะ
ถูกต้อง
กำลังเลยค่ะ
ไม่เห็นผมมาปักอันเดียว เดี๋ยวนะ ทุกคนวันนี้โปรโมชั่น cushion ก็พิเศษมากนะ ไม่ใช่แค่ราคาถูกนะ เดี๋ยว flash sale จะขึ้น แต่
ผมปลอมแม่
ตัว cushion น่ะ
แต่ อ่ะฮะ
สองตลับที่อยู่ในตะกร้าได้กระเป๋าไว้ด้วย
อ่ะ ซึ่งกระเป๋านี้ทุกคนมีแม่มีหรือยัง นี่ น้องเป็นก้อนแบบนี้แล้วน้องมีความแบบว่าเป็นฟองๆนะเพื่อว่า save เครื่องสำอางเราด้วยเวลาทำตรงทำตกนะคะนะ
ค่ะ
แบบนี้เลยก็คือโปรที่จะได้ในตะกร้านะคะจะได้ cushion ไปสองตลับนะคะพร้อมกระเป๋าอีกหนึ่งใบนั่นเองนะ เดี๋ยวหนู swatch สีให้ดูแล้วกัน
มาเดี๋ยวปักให้ก่อน flash sale กำลังจะขึ้นนะ ถ้าใครรอ cushion ก็อย่างที่บอกครับว่าต้นชั่วโมงเนี่ย เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆนะ
ค่ะ
อีกหนึ่งนาทีครับ
เร็วๆ ขอ flash sale เร็ว
อีกหนึ่งนาที flash sale จะมานะครับ
ๆสองตลับใช่ไหม
ใช่
แบบสองตลับและวันนี้แถมกระเป๋าด้วย
ลด
คุ้มมากเดี๋ยวรอเลยราคา
มีมีทั้งหมดสี่เบอร์
ค่ะ
มีทั้งหมดสี่เบอร์นะครับ
พี่บุ๋มกำลังสวอตให้ดู
เบอร์หนึ่ง
อีก
ชุดพี่บุ๋มของร้านเพื่อนหนูป่ะหรืออันนี้ซื้อเอง
ไม่รู้
ลืมอ่ะ
อืม
เบอร์สอง
ถ้าใช้รองพื้นเบอร์หนึ่งให้ใช้ cushion เบอร์สองครับ
หรือของร้านเพื่อนหนู
เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองได้ค่ะถ้าชอบขาวก็ใช้เบอร์หนึ่งแต่ถ้าชอบแบบว่าพอดีผิวให้ใช้เบอร์สอง
พี่แก้มบุ๋มใช้เบอร์อะไรคะ
ใช้เบอร์สองค่ะ
พี่พีใช้เบอร์อะไรคะ
ตอนนี้เหรอครับ ใช้เบอร์สี่
อุ้ยเหรอคะ
มันออกแบบมันนวลกว่า
อันนี้เบอร์สาม
แต่ไม่ drop เลยนะ
ร้านเสื้อผ้า
ใช่ใช่แต่ไม่
เจอมาแล้วครับ
ว้าย
มาแล้วค่ะ เหลือเท่าไหร่เอ่ย
หกร้อยสามสิบสองบาท
เฮ้ยใช่
ราคาดีนะครับ
ราคาดีค่ะ
หกร้อยสามสิบสองบาทตกตลับละแค่สามร้อยสิบหกบาทนะ
ค่ะ
แล้วได้กระเป๋าด้วย
ใช่
แล้วได้กระเป๋าด้วย
ปักหมดเลยค่ะ
สามร้อยสิบหกบาท ซึ่งปกติหนึ่งตลับคือสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ
อุ้ยถูกมาก
ใครรอ cushion ตั้งแต่ต้นไลฟ์กดได้เลยนะ ราคาดีมากหกร้อยสามสิบสองบาท อันนี้จะเป็นแบบสองตลับ ขอ flash sale แบบหนึ่งตลับมาพร้อมกันเลยได้ไหมครับ
cushion ตลับหนึ่งสามร้อยสิบกว่าบาทอ่ะ
ค่ะ
แล้วกระเป๋าเนี้ยไปกับไปกับไปกับพวกเราทุกที่นะ
แถมกระเป๋า
พี่บุ๋มก็เอาไปนู่นไปนี่ มันใช้งานไม่ขาด
จริง
กระเป๋า
ขาดด้วย
น้ำหนักเบา
ใช้ได้จริง
แล้วขาดทนมากอ่ะ
ไม่ขาดเลย
เออไม่ขาดหมายถึงว่าแบบใส่อะไรไปก็ไม่ขาด
จริงค่ะ น้องสะเทินน้ำสะเทินบกมาก
เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง
จริง
เบอร์สามเบอร์สี่
และน้ำหนักเบาจุของได้เยอะ
ทุกคน flash sale มีเวลาจำกัดนะครับ ใครจะกดกดได้เลยนะ
เขาบอกว่ามีคนถามใช้รองพื้นเบอร์หนึ่งใช้ cushion เบอร์ไหนคะ
เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองได้ค่ะถ้าชอบขาวให้เห็นว่าแบบเออมีความขาวเราก็ใช้เบอร์หนึ่งแต่ถ้าเกิดชอบแบบพอดีผิวไม่ชอบให้ขาวไปก็ใช้เบอร์สอง เพราะหนูว่าเป็นคนชอบใช้แบบ ให้ใช้เหมือนไม่ใช้อ่ะก็คือใช้ใช้พอดีผิวไม่ชอบให้แบบขาวเกินไปหรืออะไรเกินไปก็ใช้เบอร์สอง
อ่า
ธรรมชาติ เหมือนได้ยินเสียงอะไรข้าง
ใช้แป้งเบอร์สองคุณจะได้เบอร์อะไรลองแป้งลดดูสิ
ข้างนอกปะ
cushion ใช้ดีจริง ประหยัดเวลาแต่งหน้าไปเยอะเลย
หืม มันเป็นสิวอ่ะ
ๆหกร้อยสามสิบสองบาทค่ะแปดนาทีนะคะ
วันนี้แก้ม
โอ้ย
ราคาดีมาก
บุ๋มสวยมากกระเป๋าน่ารัก
เนี่ย
เนาะ
เขาบอกว่าแป้งอีกทีได้ไหมคะพี่พีทเพิ่งมา
อ๋อใช่
แป้งตอนนี้ก็ถูกอยู่นะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ตอนนี้แป้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ตกตลับละ สองร้อยสามสองร้อยสี่สิบเนาะโดยประมาณครับ
แต่ตอนนี้ cushion เลิศมากเลิศจริง
แต่ก็ยังถูกอยู่ดีนะ คือใครจะกดกดได้เดี๋ยวเขามีรอบครับ เขามีรอบที่ flash sale มันจะขึ้นนะ แต่ตอนนี้ ถ้าคนที่รอแป้งรอแป๊บหนึ่งแต่ว่าตัว
ๆอุ้ยหนึ่งตลับ
cushion อุ๊ยมาแล้วราคาดีมาก
มาแล้วค่ะ
อุ้ย
หนึ่งตลับ
เท่าไหร่คะพี่พีท
สามร้อยสิบเก้าบาท
ว
ว้
อุ้ย
าย
าว
คือ
ราคาดีนะ
ก็เท่ากับสองตลับ
ราคาเท่าๆกับสองตลับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าสองตลับเยอะไปกดแบบหนึ่งตลับในราคา
อ่ะ ตัวทดลอง
ใช่ทดลองได้
เดียวกันได้
อุ้ยเลิศ
ไม่มีอะไรเยอะไปค่ะเพราะเราได้กระเป๋าด้วย
จริง
จริง
แล้ว cushion cushion พี่บุ๋มใช้กี่เดือน
แล้ว cushion ใช้ดีด้วย
หนึ่งตลับ
ท่านเป็นคนใช้นานอยู่แล้วพวกพิงานผิวไง
อ่าโอเค หกเดือน <laughs> เท่าไหร่
หนึ่งตลับสามร้อยสิบเก้าเผื่อใครไม่อยากกดแบบ
ปีหนึ่ง
หนูขายนี่แหละ
แพงๆนะคะไม่อยากกดแบบไซส์ใหญ่นะ
ไม่คือใครไม่อยากกดแบบสอง
ค่ะเซ็ตหนึ่งปี
สองตลับนะ รู้สึกว่าใช้ไม่ทัน ตอนนี้เรามี flash sale แบบหนึ่งตลับกับสองตลับนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าที่สองนะ กดได้เลย กดได้เลย ราคาดีครับ
มาก
จริงสองตลับมันได้มันได้กระเป๋าด้วยมันเลิศเกินมันเลิศตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ
คือยังไงสองตลับอะคุ้มกว่า ถ้าใช้อยู่แล้วประจำนะ เพราะยังไงมันก็หมดครับ ยังไงมันก็หมดเนาะ แบบที่บอกก็คือ
เราเป็นสิวเราอะไรแต้มสิววะพี่พีท
เอาไอ้พวก ไอ้ไอ้เข็มเข็มอะมีอยู่ไหม
หนูไม่มีอ่ะ ไม่แบบแต้มอ่ะแต้มให้มันยุบมามันเหมือนอักเสบเข้ามาเนี่ยเนาะ น่ะหนูเป็นไรอ่ะ
ต้องไปซื้อ เป็นสิว
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ดูไม่ได้
หน้าใครอ่ะ
ใช่เต็มเลย แต่ว่าไอ้พริกแปะๆก็ใช้ได้อะ
มันต้องแปะนะต้องมีเจาะหัวไงไม่อยากเจาะ
ทุกคนค่ะ cushion ใช้ดีมากนะคะมีนวัตกรรม
แปะแล้วมันจะดูดหัวออกมา
ไม่ไม่ไม่แปะ
เอ็กซ์ ไฟ เนอะ แล้วก็
มันเป็นเม็ดเล็กอยู่เลยนะ
ความจริงสีเบอร์ที่เราทับว่ะสุดท้ายก็ไม่
มันเจ็บๆอ่ะ
ใช่มันเริ่มอักเสบ
ลอย
ใช่
มันกลืนไปกับผิวเหมือน
ทำ
ใช่
แป้งเลย
ไงอ่ะ
ไม่ติดเหลืองด้วยค่ะ
ต้องซื้อ
ใช่
เกลี่ยปุ๊บกลืนกับ
ต้องไปซื้อยา
ถูก
หน้า
ใช่ให้พี่เก่งสั่ง
ไม่ติดไม่ติดเหลืองชอบมาก
ใช่
พี่กิ่งร้านขายยาปิดยัง
ทำให้ดูออร่า
ทุกคนใครจะกด
ปิดแล้วปิดสองทุ่มแล้ว
แล้วเอาอะไรเซเว่นก็ได้
มันใช้ดีกว่าสองตลับคุ้มกว่าได้กระเป๋าด้วย
หน่อยอ่ะ
ใช
ทุก่คนใครจะกดตัว cushion นะครับ
ไม่เป็นไร
อย่างที่บอกนะว่า แปด นาทีจริงๆ
<coughs> น้ำเกลือแล้วกัน
ในราคานี้ซึ่งปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือราคานี้จริงๆ สามร้อยสิบเก้า บาท
ใช่
หรือถ้าเอาสองตลับวันนี้ก็เลิศค่ะพี่พีได้ของแถมด้วยเนาะ
คุ้ม
แต่ว่าถ้าเป็นสองตลับเนี่ย คูณกันอ่ะ ก็ราคาใกล้ๆกันก็คือ สามร้อยสิบเก้า บาท แต่ว่าได้กระเป๋าไปด้วย ได้กระเป๋าฟัฟฟี่เข้าไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาของใส่แล้วเคลี้ยงได้นะ อันนี้คือเขาบุมา
มันไม่ต้องเคลี้ยงไหม
ไม่ถ้าถ้าตกก็อยู่ได้
มันหมายถึงว่าแค่จะตกเนี่ย
อ่าถ้าตกถ้าตก
พี่ก็ตั้งใจเกินพี่พี
คืออย่างนี้ คือเราเราใส่กระเป๋า ขอดูเบอร์หน่อย หนูลบไปยังคะ
เนี่ย
ยังอยู่
cushion เบอร์หนึ่งผิวขาวเบอร์สองผิวขาวเบอร์สามผิวขาวเหลืองและเบอร์สี่ผิวสองสีค่ะ เบอร์หนึ่งผิวขาวเบอร์สองผิวขาวเบอร์สามผิวขาวเหลืองและเบอร์สี่ผิวสองสีค่ะ
อืม เจอเลยช็อตนี้หิวข้าว
ผิวขาว
ทุกคนตอนนี้
เหมือนได้ยินว่าหิวข้าว
หกร้อยสามสิบสอง อีกห้านาทีนะครับจะได้อันนี้ไปด้วย
หิวน้ำ
แต่ว่าถ้าใครซื้อแบบหนึ่งตลับ ตะกร้าที่สองจะเหลือสามร้อยสามสิบเก้าเท่านั้นนะ
เป็นยังไงอะ
เค้กมะพร้าว
รสชาติเป็นไง
ก็
อันนี้ไม่มีแป้ง
ก็ได้ ดูแบบจืดๆมันๆดีค่ะ
ใช่เพราะมันเป็นแบบคีโตแบบไม่มีแป้ง
ทุกคนทุกคนใครจะกดกดเลยนะครับรับแป้ง
เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะถ้าครู
พี่ขวางไปเลยป้า
รับแป้งค่ะ
พี่จุ่มย้ายตู้เย็นคนเดียว ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
เอาขาเอานั้นไหมเหรอ อันใหญ่เหรอ
หลังหักปะ
เอา
แต่ตู้เย็นใหญ่มากทุกคน ฝากแชร์หน่อยได้ไหมครับ
กินพี่พีทานผลไม้ไหมคะ
คือ คือพอดี
อร่อยไหม
ได้ครับจะบอกว่าพอดีตอนนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราปักตะกร้ามันจะไม่ขึ้น เอ่อเตือนว่าไลฟ์มันต้องใช้การแชร์อย่างเดียวครับ
ใช่
ใช่
ถ้าใครเข้ามาแล้วก็
อันนี้คือ
แชร์ไปให้เพื่อนๆหน่อยเพราะวันนี้ราคาดีมาก
ไม่ได้ไม่ได้ลำบากอะไรฝากแชร์หน่อยนะครับ
อันนี้คือขอคะแนนเสียงอยู่
ใช่
ขอคะแนนความเห็นใจ
เดี๋ยวแป้งมานะคะ
บุษยาแชร์ไปให้ทั้งหมด
พี่พีทแคนตาลูปฝรั่งเอาอะไรดีคะมะม่วง
กับ คนอื่นถึงสี่หมื่นคนนะ
สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าคนค่ะ
แคนตาลูป
คิวบุษยาแชร์ไปสี่หมื่น
กุศลาอยู่บนโลกความจริงบ้างนะ เป็นกุศลา อย่าให้ไปอยู่ อย่าให้ไปอยู่กับพี่เก่ง
แล้วไม่รู้ชื่อเล่นนะรู้แต่ชื่อบุษยาอะไรนะ
หนูเคยเรียกชื่อเล่นกับเขาแล้วค่ะเขาบอกไม่ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อปอน
แล้วแชร์อีกได้ไหมครับเขาจะรำคาญเราไหม
ไม่เรียกชื่อ โดนบล็อกค่ะพีท
เราจะโดนบล็อกเหรอ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดว่าแชร์บ่อยอย่างเงี้ยมันจะแบบถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้คิดมันจะเกิด
ไม่จ่ายตังค์หรือเปล่า
เติมไฟให้เพื่อนเขาเรียกว่าเติม่ไฟ
ใช
ก็ไม่บ่อยนี่
อะไรนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สองครั้งไม่บ่อยนะ
ไม่อยากได้มะม่วง
เดือนหนึ่ง
เอาอยากกินมะม่วงเหรอ
บ่อยแปดครั้ง
ใช่
หา
แต่ต่อไปหนูจะบ่อย
ทุกคนเรามีหลายอย่างให้ดูเนาะมีตู้เย็นใหม่
ว้าว
มีของเล่นแต่ว่าช่วยยอดเรานิดนึง
ของเล่นอะไรหรอ
เมื่อกี้หนูเล่นอะไรวะ
เดี๋ยวมีรูปด้วยนะเดี๋ยวมีรูปด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
หนูเล่นอะไรหนูยังไม่เล่นเลยนะ
พี่พีชอบกินมะม่วง
อ๋อเขามีของเล่นมา
น้ำจิ้มด้วยเหรอ
ไม่ขอต้อมหน่อย ซ่อมซ่อมในนั้นถุงก็ได้ครับ ซ่อมซ่อมในนั้นถุงก็ได้ครับ
ไม่ทหารเหรอ
ฮะ
บล็อกต่อไปนี้เราจะไม่ละเว้นเพราะว่าคนดูดเงินจากการแอดไปเยอะมาก
อ๋อทุกคนใช่ใช่ที่แบบพิมพ์ให้ add add อ่ะคิว
คนมัน
มันดูด
ไปลองมาแล้ว
ไม่ได้
คือคือ add ไปมันดูดเงินนะ
ลองได้เลย
ข่าวข่าว
อย่านะครับอย่า
จริง
จริงๆ
ตอนนี้ไวกว่าเดิมอีกนะคะ
ไม่มีแป้งกินได้ใช่ไหมมันเป็นไข่เขาบอก
บล็อกให้หมด
ได้
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
ไม่มีน้ำตาลกับแป้ง
ทำไมยังมันยังอยู่อีกอ่ะ
เออไม่มีน้ำตาลแน่ๆรสชาติอ่ะ
อืมกับแป้ง
เขาน่าจะใส่พวกน้ำตาลเทียม
ทำไมทำแบบนี้
พี่พีทไม่ควรมีคนในโลก
ลงไป
แต่ว่า
เพิ่งมาค่ะกำลังไลฟ์ดีเซ่
ฮะ
แต่ว่าอะไรคะ
อยู่เลยพี่บุ๋มใช้เคลียร์โน้ตของอ๋อซองคุณแม่
แต่ว่า
อือหือ
คนสวยวันนี้กันแดดไม่มีแป้งอีกทีได้ไหมคะเพิ่งมาได้เดี๋ยวเรารันแป้งให้
ไม่รู้ครีมมันทำจากอะไร
ขอห้าแสนใจ
อ่า
คุณมะม่วงอร่อยมาก
ห้าแสนใจก็คือเดี๋ยวพี่พีครันแป้งให้ใหม่เลยจบ
แต่ตอนนี้ตะกร้า cushion สองนาทีสุดท้ายนะคะ
cushion สองนาทีสุดท้ายนะครับ
น้องจะไปแล้วนะคะ
อันเนี้ยเราได้ cushion ด้วย
ถูกต้อง
ได้กระเป๋าด้วย
cushion สองตลับ
ซึ่งกระเป๋าเนี่ยพี่จุ๋มเคยไปซื้อนะ เก้าร้อยบาท
ใช่
ใช่
ค่ะ
เก้าร้อย บาทถึงจะได้
เอาพี่จุ๋มอยากได้มาก
และไปซื้อ cushion ในราคาปกติด้วย สี่ร้อยเก้าสิบ แล้ววันนั้นถามพี่จุ๋มว่าทำไมพี่จุ๋มถึงเข้าไปซื้อ
ใช่
อยากช่วยอุดหนุนดีเซ่ เพราะว่าดีเซ่
แล้วดีเซ่ไม่ลดด้วยซ้ำ
จริง
แล้วก็มาหย่อนลูกบอลน่ะ ไม่ได้อะไรเลย
ค่ะไม่ได้เลย
จริง
กูจำได้
เดี๋ยวยูเต้ไม่ลงด้วยซ้
ไม่ซื้อด้วยซ้ำไปซื้อตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ
ดีเจไม่ลดให้จุ่มด้วยซ้ำ อันนี้ไม่มีแป้งเหรอ
ของไม่มีแป้งก็น่ากินเหมือนกันเนาะ
ำ
เค้ก
ใช่
พี่ติ๊กบอกว่ารอ cleansing
โลไข่ไรแป้ง
อืมมันคือโต
มีค่ะ
เพราะว่าพี่ติ๊กโดนฉันป้ายยาทุกคืน
เมื่อกี้
แล้วก็นั่งบ่นเมื่อคืนว่าทำไมเขาจะเลิกผลิตวะแล้วฉันจะใช้อะไรวะ
ใคร
แล้วบ่นอยู่คนเดียวแค่คน
ทุกคน
ไข่
เดียว
อ๋อ
ตะกร้าต่อไป
cleansing
ทุกคนอยากได้อะไร
พี่พี่มาถามว่ามะม่วงอร่อยไหมคะพี่พีท
อุ้ยมันนุ่มมากเลย
อยากได้เซ็ตห้าชิ้นพี่
อร่อยมากเลย
แคนตาลูปก็อร่อยมากเลย
บุ๋มค่ะ
ขนมปังปลาปะเนี่ย
อืม
ถอนถอนคำพูดว่าไม่มีแป้งก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
น่ากินอยู่นะ
แต่มันนุ่มนะดูทรงแล้วนุ่มเลยอยากได้โปรห้าค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
มงคลมาก
เค้กฝอยทอง
มงคลว่ะ
ทุกคน
มันนุ่มมากนะ
ตัว cushion อ่ะเหลือแค่สองนาทีสุดท้ายนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เอางี้ทุกคน
เด็กๆแบ่งกัน
ของี้ได้ไหม
อยากชิมอ่ะเจ๊
อะลูก ชิบหายแล้ว
ขอ
อืม
ไปนะ
ขอสามแสนใจแล้วจะเปิดแป้งให้อีกรอบเลยเตรียมตะกร้าแป้งเลย
ก็ให้เอาเยอะ
เพราะว่าเมื่อกี้
มันเป็นเหมือน
พี่พี่อย่าเพิ่ง
คนอาจจะไม่ฮะ
มันเป็นเหมือนแพนเค้กที่เรากินชอบกินกันอ่ะ
มันละลายเข้าไปเลยปะแต่มันจืดนะเพราะมันไม่มีมันไม่มีน้ำตาล
ตะวันไปอยู่นะคะ
น่าจะใส่เป็นพวกยาหวาน
ก็มันเขียนอยู่ว่าไม่มีน้ำตาล
บุษยาทำแบบนี้ได้ไหม มันทำลายขวัญ
พี่พีตอบบอลเมื่อกี้
พี่เก่ง
พี่พีตอบหนูเมื่อกี้
พี่เก่งทานผลไม้ไหมคะ
ว่าเขาใส่อะไร
พี่เก่ง
พี่พีทิ้งหนูไวเกิน
มันกลิ่นไข่อ่ะหอมหอม
ใช่
ไม่มีน้ำตาลเหรอ
กินไข่ค่ะพี่บอล
ใช่ไม่มีแป้ง
เดี๋ยวชี่จะไปเจอน้ำตาลหลังบ้าน
นุ่มเนาะ
ทุกคนทุกคน
ละลายเข้าไปเลยอ่ะ
เหมือนอะไร มันก็เหมือนแยมโรนั่นแหละ
ขอสามแสนใจได้ไหมเดี๋ยวจะทำแป้งแฟลตให้ แล้วก็เราจะไปอย่างอื่นนะ อย่างนี้ขอแป้ง flash sale กับ cleansing flash sale พร้อมกันได้ไหมครับ
แต่มันนิ่มมากเลยอ่ะ
ไข่ล้วนเหรอ
ตัวนี้ของเพื่อนจอยปะ
ไม่เหรอ
นิ่มมากอ่ะ
ไม่มีแป้งเลย
ว่าอร่อยมากมะม่วง
แล้วมันเกาะกันได้ไง
มันมาก
ไข่ไง ไข่เจียวอ่ะ
ถูกต้องมาก
อันนี้อารมณ์ไข่เจียว
พี่พีขายเก่งมากไม่ได้ดูนาน
จริง
แซ่บบ่ค่ะเขาบอก
ไม่เอาได้ไหมเอานี้อันนี้อร่อยกว่า
แค้นปะ
ชอบ
แค้นอะ
อันนี้กลายเป็นแป้งต่อไปนะ
ใช่ใช่ใช่
มะม่วงต่อไปกินเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นแป้งแต่อัน
ทุกคนอยากได้โปร
ใช่ใช่
เนี้ยไม่เป็น
อะไรคะ
ใช่ใช่แต่ว่ามัน
แป้ง
แป้งพับ
แต่มันเป็นน้ำตาลโมเลกุลแบบ
หนึ่งแถมหนึ่งวันนี้ราคาตลับละไม่ถึงสองร้อยบาทเปิดให้อีกรอบหนึ่งตอนห้าแสนใจทุกคนเคาะเลยค่ะห้าแสนใจเมื่อไหร่เปิด
เชิงซ้อนเนาะ ไม่สามแสนใจ
เอ้า
จะเปิดพร้อม cleansing ให้เลย
อ๋อสามแสนใจอ่ะโอเคมา
หน่อย
สามแสนใจได้ไหมทุกคน
พี่พีทขอน้อยมากเลิศ
เชิงซองก็มาแล้ว
ไม่ต้องรอก่อนไงรอห้าสามแสน
เก็บก็ได้
สามแสนใจ
ขนมปังปลา
มีอะไรจะขาย
แป้ง
วิชมพู่จะมาอุดหนุนเราแม่ ชมพู่มีอะไรจะขาย แยกไหมอะไรวะ
ชมพู่ ถ้าชมพู่ไปจีนด้วยนะ
อีกไหม
ไปไหนหรอก
ตะลวนมา พอ
จะได้ไปเจอแฟนคิว
บ้าชมพู่เขาเคยชอบก่อนหรือเปล่า เราจะไปป่ายเขาหรือเปล่าเนี่ย
เอาแล้วคิวทำอะไรอยู่ล่ะ
คุณบุ๋มคุณพีครับแป้งดิเซ่ใช้ดีมากไม่หนักหน้าเลยนะคะ ไม่แพ้ด้วยค่ะ เราเป็นผิวแพ้ง่ายง่ายมากค่ะ
กินมะม่วงครับ
พี่บุ๋มขายชมพู่ก่อนวันนั้นพี่บุ๋มยังไม่อุดหนุนชมพู่เลย
คนทองใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ
ชมพู่ไอคิวรักลูมี่
ฟังรู้เรื่องป้าชมพู่อะ
ฮะ ใน
ฟังรู้เรื่องไหม
หน่อยอะ ชมพู่ไปยัง
ชมพู่ถือว่าเป็นแม่สื่อให้คิวเลยนะ
สามแสนไหมคะจะสามแสนแล้วนะ
เออเหรอ
ใช่
สามแสนปุ๊บเราเปิดปั๊บเลย
หืมขมมาก
ใช่เหรอ
อาจจะไม่ชอบอ่ะจะได้ไม่ต้องแกะ
คือ ไปจีนรอบเนี้ย
ตื่นเลยนะเยี่ยมไปนะไปค่ะ
ขนมช็อกโกแลตขมมาก
มี มีแต่เหตุการณ์พีคๆคนไหนคิวชมพู่ถามคนไหน
มู่มู่
นางชอบ
มู่หลาน
อืม
ส่งไปให้ใน TikTok ก็ไม่ยอมอ่าน หน่อย ชมพู่อ่ะ
พี่คุยชอบหลายคนเลยจริง
ฉันชอบคนเดียวฉันชอบคนเดียว
ไปไหนก็ใจแตก
<laughs>
สมควรแล้วที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่าออกไปไหนก็ใจแตก
ดูใน story นึกว่าจะไม่กลับประเทศซะแล้ว
ทุกคนใน ใน
จริง
คือไปจีนรอบเนี้ยมันมีแต่เหตุการณ์ที่มันแบบพีคๆอะตลกมากจริงๆ
เอาปะ ไม่อร่อย
มันคือคีโตใช่ป่ะอันเนี้ย เพราะหนูเคยกินคีโตเนี่ยรสชาติขนมคีโต
เดี๋ยวเราเราได้ตัวแป้งมายังเอ่ย
ได้อยู่
ถ้าสามแสนมาแล้วค่ะ ตอนนี้ตะกร้ารอพร้อมแล้วสามแสนปุ๊บกดปั๊บเลย
อ่าขออีกแค่สองพัน ใจนะเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เราจะเอาแป้งมาให้คู่กับตัว cleansing ซึ่ง cleansing วันนี้เนี่ย
ไป
cleansing วันนี้เดี๋ยวมาเล่าเรื่องคิวต่อแป๊บหนึ่งนะครับคือ cleansing วันนี้ ไม่ใช่แค่ cleansing ปกติ เราเป็น cleansing หนึ่งแถมหนึ่งและยังแถมรองพื้นอีกหนึ่งซองด้วยใ
เพราะ
ให้ไปทดลอง
ห้เยอะมาก
ให้ไปทดลอง
ให้ไปทดลอง
สามแสนแล้วค่ะวู้